Vlog อันสุดท้ายมาแล้วนะคะ อันนี้ที่ได้ไปดู thesis ลูกศิษย์คนน่ารักนะคะ คณะ CommArts คอมใจนั่นเอง หรือว่าคณะนิเทศจุฬาอินเตอร์ค่ะ วันนี้น้องๆเขาจะมารีวิวว่าการที่เรียนที่นิเทศจุฬาอินเตอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ พี่นุชอยู่ CommArts ห้าเจ็ด ไอ ค่ะ
แพท CommArts ห้าเจ็ด ไอ ค่ะ
ใบพลู ห้าเจ็ด ไอ CommArts เหมือนกันค่ะ
นะคะ จะมาบอกสิ่งที่ประทับใจในการเรียนที่ CommArts ให้น้องๆนะคะ มีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นการเรียนของ CommArts เนี่ยคือเหมือนไม่มีไม่ได้มีภาคเท่าภาคไทย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เรียนหลากหลายมาก ซึ่งถ้าประทับใจเลยก็คือแบบเรียนได้ทำได้ทำโปรเจกต์กับแบบลูกค้าจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบลูกค้ามา brief งานแล้วเราก็ทำได้ลงมือทำแล้วก็แบบไป
อืมได้ลงมือทำ
pitching ให้กับลูกค้าจริง ๆ เลยใช่
ลงมือทำจริงอย่างนี้
ลงมือทำจริงเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนตอนฝึกงานเลยอะไรเงี้ยเหมือน
อ๋อ
ใช่แล้วก็เหมือนการเรียน CommArts เนี่ยเด็กนิเทศแน่นอนว่าจะชอบทำกิจกรรมกันซึ่งรู้สึกว่าก็คนที่ชอบทำกิจกรรมจะถูกใจมากๆเพราะว่ามันก็จะมีกิจกรรมหลากหลายแบบเยอะมากๆในนิเทศแล้วก็ทุกคนในคณะเนี่ยก็แบบชอบทำกิจกรรมเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นละครนิเทศที่แบบเป็นจุดเด่นของเราใช่ก็จะ
ใช่
ละครก็จะมีหลายฝ่ายมากๆคือคนในคณะก็จะแบบร่วมกันทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างพี่นุชพี่ใบภูก็ทำ
ใช่รู้สึกว่า
ละครมา
<laughs> ใช่
ใช
เหมือนกันทำ
่
ค่ะ
ส่วนไหนนะคะ
ทีมแดนแล้วก็เป็น choreo
ทีม dance แล้วก็ขึ้นมาเป็น choreo
อ่าเต้น
ใช่ค่ะ
ใช่
เพลงค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆความทรงจำที่ดีมากๆในชีวิตมหาลัยมหาลัยใช่ค่ะ
สนุกลาที่แบบว่าเป็นความทรงจำที่ดีใช่แบบ ใช
กิจ่กรรมฉ่ำได้ connection ด้วยถูกต้องไหม
มาก
ได้
คะ
สุด
สุดๆอาจจะมีพี่กัน
สุดๆเลย อันนี้เขารวมกับ
ๆคนรวมเป็นหนึ่งค่ะ
ทั้ง แบบทั้งสี่ปีเลยค่ะแบบปีหนึ่งถึงปีสี่ทำด้วยกันหมดเลย
เอ่อกิจกรรม
CommArts ก็คือสังคมดีมากๆแบบว่ามีเพื่อนหลากหลายมาจากทั้งแบบโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนไทยแล้วก็ทุกคนแบบช่วยกันทำงานแบบว่าเวลามีงานกลุ่มหรือว่าทำกิจกรรมก็คือแบบทุกคนช่วยเหลือกันแล้วก็เพื่อนน่ารักมากๆ
ถ้าตอนนี้ใครกำลังลังเลว่าแบบว่าไม่รู้ว่าจะเข้าคณะไหนก็รับ CommArts หรือว่า ISCM ไปพิจารณาได้นะคะ
ค่ะ
ปรึกษากันปรึกษากันได้ทักมาปรึกษาได้
ได้
ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ พี่สอนกับพี่สร้อยดีใจมากเลยนะที่ได้มาเจอลูกศิษย์คนเก่งนะคะ มาเตรียมตัวเข้ามหาลัยกันตอนนี้เรียนจบแล้วดีใจมาก